สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมิกไบเชียงรายครับ มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอครับ คันนี้เอาใจไวโกครับ จิโก100โลนะครับ Harley Davidson 48 นะครับ คันนี้เป็นปี 2014 นะครับ คศ 2014 นะครับ ไปดูสภาพโดยรอบนะครับ คันนี้จะเป็น รหัส 5HD นะครับ เป็นรถศูนย์นะครับ มี ABS เรียบร้อยนะครับ รถศูนย์นำเข้ามานะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบกันครับ ยางใหม่ๆครับ สวยๆครับ ดอกเต็มๆป้ายทะเบียนตรงรุ่นครับ 48 นะครับ ของแต่งนะครับ เดี๋ยวดูคร่าวๆนะครับ จะมีนะครับท่อแวนไฮช็อตนะครับ กองนะครับ Screaming Eagle นะครับ คันนี้จูน เป็น ของ dyno มานะครับ ขึ้น dyno มา จูนมาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับปลอกแฮนด์แต่งครับ ยกถังนะครับ ยกถังขึ้นมานะครับทรงนะครับ สวยครับนะครับมันก็จะมีฝาถังโรเลนแซนครับแฮนด์แต่งนะครับทรงแดกนะครับ ไฟหน้า LED ครับ นี่ครับชอบครอบนะครับ ครอบพวกโช้คนะครับ สวยๆครับ ก็จะมีตามการใช้งานครับมีขาดบ้างนะครับนี่นะครับ แล้วก็โดยรวมยังเท่ๆนะครับ ตรงนี้นะบางคนหน้า pure carbon นะครับนี่ครับด้านข้างนี่ pure carbon นะครับ จัดทรงมาเท่มากครับทรง bobber สวยๆนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นงาน pure นะครับ เบาะแต่งนะครับ ท้าย สั้นนะครับ ตรงนี้มันจะตัดท้ายมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ ด้านหลังนะครับ แต่รถไม่มีอุบัติเหตุล้มชนหนัก 100%ครับ นะครับเครื่องใสๆครับมีย้ายคอยแต่งครับ ฝาปิดนะครับ ตัวนี้นะครับแต่ง เกียร์แต่งนะครับ เป็นแบบ forward นะครับ เหยียดมาด้านหน้านะครับ นะครับ มีที่จับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ที่จับเขาเรียกว่ากรอบป้ายทะเบียนนะครับ แต่งนะครับ นะครับ อยู่ด้านข้างโช้คหลังไว้ SS นะครับ ยางก็เป็น มิชลินนะครับ Commander นะครับ ยางใหม่เลยครับ ใช้งานได้ยาวๆครับ นะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแต่งครับด้านหลังประมาณนี้ครับ สวิตช์ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันกงน้ำมันเกียร์น้ำมัน เครื่องนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ผมสวิตช์ให้นะครับ นะครับ กระจกแต่งนะครับ ยางหน้าครับเต็มๆลายสวยๆเท่ๆครับ นะครับ ก็มีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ นะครับจะมีโช้คก็มี เป็น คราบตรงนี้มันเป็นปกติของฮาร์เลย์นะครับ นะครับแต่เป็นเดิมนะมีสติกเกอร์ด้านในนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็ นะครับ ตำหนิก็จะมี บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีตรงถังนิดนึงนะครับ นะครับเป็นจุดเล็กๆตรงนี้ นะครับ ในโดนพวกแฮนด์นะครับ ขูดนิดนึงตรงนี้นะครับนิดเดียว นะครับพวกถังนะครับ ก็ถังก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับตามการใช้งานนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตรงยึดนะครับ ยึดน็อตนะครับนะครับก็จะเป็นริ้วรอยบ้างแต่ถังไม่มีบุบนะครับสีเดิมทุกจุดนะครับสีเดิมถังสีเดิมเลยครับ นะครับ นี่ก็มีรอยริ้วรอยบ้างนะครับตรงแข้งอะไรพวกนี้ครับมีริ้วรอยนะครับ อาจจะมีขูดมีอะไรบ้างรถมันแต่งมาครับตอนมันต่ำนะครับอาจจะมีขูดนะครับอันนี้ก็มีรอย ขูดรอยถากนะครับ นะครับ นี่ก็มี นะครับริ้วรอยตามการใช้งานครับ แผงคออะไรสวยไม่มีอุบัติเหตุร้อย ล้มชนหนัก 100% นะครับ โอเค นะครับสภาพโดยรวมนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงครับ นี่มีนะครับชุด กุญแจให้อีกชุดหนึ่งนะครับ นะครับนี่ สวยๆครับเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวครับ อันนี้เป็นพกติดตัวนะครับไม่ อันนี้ไปแค่ล็อกคอนะครับล็อกคอรถเฉยๆคือพกติดตัวได้นะครับ พกติดตัวได้อันนี้คือเราสามารถที่จะเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบ keyless แบบไม่ต้องใช้กุญแจเสียบนะครับ นะครับจะมีไฟ ABS ขึ้นมานะครับ เลขไมล์ 17,000 กิโลครับ เป็นกิโลนะครับเป็นเลขไมล์กิโล นะครับกิโลเมตรโอเคครับฟังเสียงเครื่องกันครับ ครับขี่ให้ได้ชมกันนะครับ คันนี้ขี่หล่อๆนะครับ 48 จัดทรงให้หล่อๆแล้วนะครับ ระบบไฟอะไรใช้ได้ปกตินะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ สภาพสวยๆครับ Harley Davidson นะครับ 48 นะครับ ปี 2014 นะครับ ปิดไฟเลี้ยวแป๊บหนึ่ง โอเคครับ คันนี้ผมเปิดราคานะครับ จัดทรงเท่ๆแบบนี้ของแต่งประมาณนี้ ผมเปิดราคาไว้ที่ 419,000 บาทนะครับ ใครที่กำลังหารถขี่ชิวๆหน้าหนาว ขี่เท่ๆนะครับ ไปเที่ยวก็ได้นะครับ ขี่กินลมชมวิว ขี่ไปร้านเหล้าอะไรก็ได้นะครับ ทรงอย่างเท่ครับนี่ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0942264675 นะครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ